โอเคครับผมก็สวัสดีกันท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Brown Rock เซตเต็มนั่นเองนะครับ เออ คือผมก็ได้หาเกียร์มาครบแล้วนะครับ ทั้งสามชิ้นที่เป็นของธาตุแสงนั่นเอง แต่บางค่า status มันอาจจะยังดีไม่ค่อยพอนะครับ อืม ต้องบอกว่าแบบ มันบางบางชิ้นก็ดีไง บางชิ้นก็อาจจะยังไม่ดี มันอาจจะยังไม่ match กัน แต่ผมก็รอบที่แล้วอ่ะคือผมรีวิวไปสองชิ้นใช่ไหมรอบนี้ผมก็จะมาจัดสามชิ้นเลยนะครับ ที่แบบเป็นของธาตุแสงเนาะเพื่อให้เห็นนะครับความสามารถของ Brown Rock เซตเต็มว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเออส่วน status ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ หรือไม่ก็นี่ไงรู้ยัง <laughs> น่าจะรู้แล้ว <laughs> นะครับเออนี่ก็ status ก็คืออันนี้เสียเปรียบอย่างเดียวครับมันมีต้าน skill นะครับเออจริงๆมันควรจะเป็นหลบร้อยไงเดี๋ยวเราลองมา test ใน stage หลักกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อให้เห็นความสามารถของ ความแม่นยำธาตุที่ผมได้หามานะครับอืม โคตรเวอร์โคตรโหดโคตรอันตรายนะครับ เพราะรอบที่แล้วเราแค่อัปเกรดธาตุไปไงรอบนี้เราก็มีความแม่นยำธาตุนะครับก็น่าจะแบบบึ้มบั่มซัมเบ้ความแรงอะแต่อย่าหาทำนะถ้า status ไม่สมดุลอะ <laughs> เนี่ยคือมันก็เนี่ยมันก็จะชิวอย่างนี้เลยครับคนดูคือความโหดมันโหดอยู่แล้วไงเออคือตอนนี้บอกเลยว่า damage มันแบบจ๋าจัดอะโอ้โห monster ถ้าโดนทีแบบร้องอะร้องแบบเอ็งเอ็งอะ <laughs> ไม่ไหวอะ บอกเลยว่าไม่ไหวอะเจอ Brown Rock แบบเซตนี้นะครับแล้วผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับว่า ตัวมันเก่าไปแล้วหรือเปล่าหรืออาจจะยังไม่เก่าเออเดี๋ยวเลื่อนไปด่านต่อไปดีกว่า ประมาณสักด่านนี้ก็ได้อืม บางคนอาจจะคิดว่าแบบมันเก่าแล้วอาจจะยังใช้ไม่ได้นะครับสำหรับ Brown Rock แต่มันก็ยังติด top ห้าอยู่ที่คนนิยมใช้นะครับสำหรับตัวนี้นะมาถึงก็โยกก่อนหนึ่งทีนะครับแล้วเราก็รอดูเนาะรอดูไมโครโฟนร่วง เฮ้ยฟึบ บุ้มนี่ไงเรียบร้อย โคตรโหดเออผมบอกเลยโคตรโหด แต่ต้องเข้าใจนะครับว่าอันนี้เล่นกับบอทไงเออแต่ถ้าเราไปเล่นใน พี วี พี อาจจะไม่ใช่อย่างนี้นะเพราะว่าข้อเสียของตัวนี้มันก็มีนะครับเออเดี๋ยวผมเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเออตอนนี้เดี๋ยวรีวิวความแรงของไปก่อน อ้าวน้อง skill หมด <laughs> ไม่ได้โยกเลยไม่ได้โยกเลยโยกไหมไม่โยกครับเออเดี๋ยวเรียกเพิ่มก่อนนี่โยกแล้วบุบโอ้โห เฮ้ย ชิวจัดอะ คือผมบอกเลยว่าแบบแค่โยกทีมันก็ร้องแล้วอะ <laughs> ร้องรอแล้วอะร้องเพลงอะ ร้องเพลงแบบหาหาวัดอยู่เลยอะเออ เตรียมแบบจ้างเครื่องทรงเครื่องเสียงรอเลยอะโยกทีแต่ละทีอะปาบโอ้โห เป็นไง โคตรโหดนะครับ เออเดี๋ยวเราไปจัดกันที่ด่านสุดท้ายดีกว่าเออก็ครบแล้วครับด่านโหดๆ <laughs> ต้องบอกว่าด่านโหดๆครบแล้วคือรอบนี้ผมใช้เซตเต็มเลยนะ เออ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับความโหดของ Brown Rock ปับโอ้โหคือนี่เห็นไหมพอมีความแม่นยำธาตุมันก็นั่นไหนครับค่อนข้างจะแบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ละอัตราการโดนอะ คือแบบจ๋า อืม ใช้คำว่าเถื่อนเลย ป่าเถื่อน จ๋าจัดนะครับ แต่ข้อเสียที่ผมบอกก็อย่างที่รู้นะครับว่า มันไม่ได้มีหลบ คือจริงๆอะถ้าเล่นตัวพวกไหวพริบอย่างเงี้ยนะครับ มันต้องแบบไปหลบร้อยไง เพราะว่าไม่งั้นพวกนี้มันก็จะตีแบบตีเข้าได้ง่ายนะครับ ยิ่ง พี วี พี ยิ่งตัวข้างนู้นเก่งมันก็จะยิ่งโหดนะครับ อืม เนี่ย คือมันมีต้าน skill ห้าสิบไง ทางที่ดีมันควรที่จะเป็นแบบหลบนะครับ ถ้ามีหลบอ่ะมันจะเล่นง่ายกว่านี้นะครับ คือผมมีแค่เจาะไง เจาะลดแร่แล้วก็ต้าน คือต้านเนี่ยมันต้องมีคนไปเป็นตัวแท้ง แต่ผมไม่มี ถ้ามันมีหลบอ่ะ คือจะแบบสบายกว่านี้ โหดกว่านี้อีกเยอะ เห็นไหมทำให้เป็นแบบหลบผมมีแค่ห้าสิบอ่ะ ต้านผมมีเจ็ดสิบอ่ะ มีที่ไหนอ่ะ <laughs> มีที่ไหนเขามีมีแบบเล่นกันอย่างเงี้ย เออ มีมีนี่ไง นะครับ รอบนี้ผมก็เลยแค่จะมารีวิวความโหดของเซตเต็มนะครับว่า มันประมาณไหนนะ เออ แต่ถ้าแบบ แค่ความแรงแล้วกัน แต่คือมันก็ไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไรวะ มันอาจจะไม่ได้ไม่ไม่ได้ชนะอะเออ อาจจะแพ้นะครับ เพราะว่าหลบมันน้อยไง แล้วผมก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างนะครับ ก็เลยไม่ค่อยดันแรงนะ จริงๆผมจะต้องอยู่แบบเกือบเพชรหนึ่งแล้วนะตอนเนี้ย อืม วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ก็จะรีแรงแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ไปไต่ขึ้นเพชรสอง ทีหลังแล้วกัน อืม เราก็มาเจอกับทีมแรกนะครับ เจอแบบโอ้โห ตัวโหดจัดเลยตัวนี้ อันนี้ธรรมดาครับ นี่ครับ ตัวนี้คือ เอ็ม วี พี ครับของเกมนี้เลย แม่งโคตรโหด โหดจิ๊บหาย โหดแบบเวอร์อะ เวอร์อะ แต่เราก็ไม่รู้จะชนะได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราก็มาลองลองดู โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย พายุไปก่อนเลยคนดู เฮ้ย มันมันโหดยังวะ ไอ้ไอ้คางคกเนี่ย คางคกหลอด ไอ้คางคกหลอดดูดน้ำเนี่ย โอ้โห แม่งโหดจัด เออ เนี่ยเห็นไหม คือถ้าล็อกอะโยกทีอะผมบอกเลยว่าข้างนู้นเนี่ยก็หาย เออ เห็นไหม คือถ้ามันได้ ถ้ามันได้ใช้ skill อย่างเงี้ย คือมันไหวครับคุณดู แต่ถ้า ถ้ามันไม่ได้ใช้เหมือนตอนแรกนะ ที่ว่าตายกันระเนระนาดนะ เดี๋ยว เดี๋ยว replay ให้ดูก่อน เออ ดูนะ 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 ปุ๊บ ตายแล้ว เห็นไหม บาวล็อกผมโดนทีเดียวตาย ไม่ได้เล่น อืม นี่แหละครับ คือข้อเสียคือมันแรง แต่ มันไม่สมดุลเนาะ เออ เดี๋ยว ผมก็จะมารีวิวเซตเต็มแบบอันนี้ให้ก่อนเนาะ เดี๋ยวพอหลังจากอันนี้ผมก็จะไปปรับเกียร์ให้มันสมดุลละ เออ นะครับ เฮ้ย ลืมดูเกียร์ โอเค ก็มีประมาณนี้ แพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ให้เห็นแบบ เออ ว่าด้านความแรงด้านการใช้งานมันเป็นยังไงนะครับ อืม โอเค ก็กดเล่นเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม ไม่ไหวไหวไหวอยู่เนี่ย โอ้โหโดนเสกโดนเสกก็ทีโดนเสกทีจบเลยโอ้โหคือเห็นไหมครับคือ <laughs> ที่มันแพ้ไม่ใช่อะไรมันไม่ได้โยก คือมันตายอ่ะมันตายก่อนอ่ะมันไม่ได้โยกไง เออมันไม่ได้โยกไงคนดูถ้ามันได้โยกก่อนนะเออมันก็จะได้เล่นไง นะครับอืมนี่แหละครับพอมันโหดเกินมันก็อย่างนี้เนี่ย <laughs> ผมถึงบอกไงว่าเออเกียร์เกียร์มันดีนะแต่แค่สมดุลมันยังไม่ได้ คือถ้าในอนาคตมีเกียร์ท่าแสงที่เป็นหลบมาเดี๋ยวผมก็จะเอาเข้ามานะครับเออตอนนี้ก็ยอมไปก่อนดูดิ เดี๋ยวต้องให้ดูแบบ replay ในการตายนะเห็นไหมตายก่อนแหละบาวล็อกผมอะ ตายก่อนหนึ่งช็อต แล้วผมก็พายุไปแล้วมันก็ บาวล็อกจะโยกจะโยกไม่ทันตายก่อนเห็นไหมคือล็อกมันไม่ได้ไม่ได้โยกเลยนะจริงๆมันแรงมากนะแต่มันไม่ได้โยกเนี่ยแล้วมันโดนเสกโดนอะไรอีกเนี่ยเออมันก็ประมาณเนี่ยครับคือมัน <laughs> มันเล่นไม่ได้ไงเอออย่าง <laughs> อย่างเราเล่นไปเล่นกับบอทอะโหด อ๋ออันนี้ก็ธรรมดาครับแต่เขาน่าจะแบบเตรียมพวก damage น้อยไงแต่เน้นแบบใช้ skill บ่อยๆเนาะหลบได้อย่างนี้ เดี๋ยวลองคูณหนึ่งมั่งอืมจะได้ชัดๆหน่อย จะได้ชัดๆหน่อยว่าไหวหรือเปล่า มาถึงโยกฟึบ ได้โยกน่ะเห็นไหมคือถ้าล็อกมันโยกครับมันตายเออมันโหดโหดจริงตัวเนี้ย ขอแค่ได้โยกเถอะเออ เดี๋ยวผมผมต้องไปแก้ตอนนี้ผมต้องไปแก้เกียร์ความแม่นยำธาตุออกนะแล้วไปเปลี่ยนไปเป็นไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรวะอัตราการหลบเพิ่มเออ <laughs> เพราะว่าเกียร์ช่องท้ายผมมันเจาะเกาะไงเออเราก็ ต้องค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับบาวล็อกของเรานั่นเอง ก็อาจจะมีแบบล้มลุกคลุกคลานกันบ้าง <laughs> ล้มลุกคลุกคลานกันบ้างเพราะว่าตัว patch ใหม่มันก็มาโคตรบ่อยอ่ะบ่อยแบบบ่อยจัด ตัวก็ยิ่งไม่ค่อยมีสุ่มก็ยิ่งไม่ค่อยได้ เออบ่นหรือเปล่าน่าจะบ่นนิดนึงเออสุ่มไม่ค่อยได้เลยตัวใหม่แล้วแม่งโหดโหดทุกตัวเลยทุกเดือนเลย ใครจะไปหาทันนะครับก็ชนะไปอย่างง่ายๆเนาะ โอเคครับก็เล่นกันต่อโอ้โหเจอกบอีกแล้ว ก็เล่นกันไปครับยาวๆก็ได้เห็นภาพมุมหลายๆครับว่าความโหดของล็อกเราแม่งโหดจัด <laughs> เดี๋ยวหลังจากนี้โหดเดี๋ยวต้องไปแก้ไปแก้เกียร์ให้มันเป็นเป็นสมดุลแล้ว เออจริงๆผมไม่น่าเล่นยากขนาดนี้เนี่ยแรงเพชรสามเนี่ย เออแต่เล่นยากเฉยเลยวะ ก็นะตามภาพนะครับ เจอพวกแบบกิ๊กก๊อกอาโนเนะเนี่ยไม่น่าแพ้เลย <laughs> เห็นไหมไปว่าเขานะเออมั่นใจมั่นใจหญิงยโสไงเคยขึ้นเคยขึ้นเพชรหนึ่งอ่ะเคยขึ้นเพชรหนึ่งแล้วทำโชว์ไง ว่าเก่งไง นะครับก็ประมาณนี้เลยทีเดียวก็ตายห่าหมดนะ เฮ้ยอันนี้เราก็เจอล็อกนะเดี๋ยวเราก็ มาลองดูนะ ตาสุดท้ายของเราเดี๋ยวผมไปเก็บนอกรอบครับเดี๋ยวผมไปดันน่าจะขึ้นเพชรสองน่าจะจบอยู่ อืม โอ้โห อุ้ย อันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมคือถ้าล็อกไม่ได้เล่นนะครับ คือยังไงก็จบ จบ จบหมายถึงว่าทีมเราเนี่ยจบ <laughs> คือล็อกไม่ทันได้โยกเลย ตายก่อนนะตายอีกแล้ว โอ้โห ข้างนู้นก็โหดจัดเลยอะ โคตรโหด อืม เกมนี้จำไว้ครับ หาค่าหลบแบบเยอะๆ เออ ถ้ามาเซตเต็มอย่างนี้ก็เราก็จะทุนเสียนะ เดี๋ยวผมค่อยไปแก้เกียร์แล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปดันก็น่าจะขึ้นอยู่แค่เพชรสองเพราะมันไม่ทันแล้ว อืม เวลาเหลือน้อยไม่ค่อยได้เล่นด้วย อันนี้เขาก็ใส่ ใส่น่าจะหลบหลบร้อยเลยมั้ง เออ เนี่ยเห็นไหมเขาจะหลบร้อยนะครับ ต้านเขาไม่เอามาเลยนะครับ มันก็จะทรงประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นเกมแบบ เกม พี วี พี เนาะ เกม พี วี พี คือตัวหลังเราก็พยายามให้มันหลบหลบร้อยให้หมดอะ เพื่อที่มันจะได้ทำ damage อะคืออันนี้ก็เป็นข้อเสียนะครับของเกียร์ที่ผมมี เพราะว่ามันมีต้าน ห้าสิบ ไง มันเลยแบบเปลืองไปหนึ่งช่อง ถ้ามีหลบร้อยหลบห้าสิบ ก็คือจะเล่นง่ายกว่านี้ครับ ก็ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมก็ยังเล่นได้นะครับ แต่ก็เดี๋ยวต้องไปปรับเกียร์ใหม่เพื่อไปไต่ rank ใหม่นะครับ